ค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วค่ะกับดิฉันจงอางครั่งสอดแจ้งนะคะ กับช่วงกินหรือแดกค่ะ คุณผู้ชมค่ะ มาค่ะสิเว้าสู่ฟังค่ะ มาแซ่บลืมผัวนัวลืมกิ๊กนำกันกับมื้อนี้เมนูข้าวขาหมูค่ะเฮ็ดเองเด้ค่ะนี่ หิวอยากหลายก็ได้เฮ็ดเองจัดการด้วยค่ะ แต่ว่าวิธีทำลืมถ่าย <laughs> เอ้าบ่เว้าหลายใหญ่ห้างมาพี่น้อง ราดน้ำจิ้มเลยค่ะนี่ น้ำจิ้มก็ง่ายๆค่ะ น้ำจิ้มมันเป็นน้ำจิ้ม พริกน้ำส้มสายชูค่ะ เนี่ย ราดลงไปเลยค่ะ กลบเกลื่อนความเลี่ยนนะคะ ของหมูนะคะ ข้าวขาหมูต้องมีนี่ค่ะ มีทั้งขาทั้งหูทั้งกระดูกทั้งหางเลยค่ะ น้ำส้มสายชูลงไปค่ะ มา โดนแล้วข้าแต่สาธยายอยู่ จัดเลยค่ะ ว่าสิใส่มือหยุมแล้วขี้คร้านไปล้างมือ งามบ่ ลูกไผ่ผู้เจ้างามบ่พี่น้อง เมียฝรั่งงามบ่ เป็นแต่ได้ผัวนำบ้านนำเมียงเขาบ่ ผักดองก็มีเลยค่ะนี่ แต่ว่าเสียอย่างหนึ่งค่ะบ่มีคะน้า ไปตลาดหาซื้อคะน้าบ่ได้เลยค่ะ เลยแต่ผักดอง เนี่ย อบเชย เปลือกอบเชย ทำเองเลย ใส่น้ำส้มสายชูอีก ขาหมู สีบ่ค่อยได้ปานใดเพราะว่า มีเวลาตุ๋นแป๊บเดียว ปกติแล้วขาหมูเนี่ยมันต้องตุ๋นแบบ อย่างน้อย4 ชั่วโมงขึ้น ตุ๋นไฟอ่อนๆอ่อนๆ สีจะได้สวย บ่ได้ใส่ซีอิ๊วดำเด้นี่พี่น้อง ใส่แต่เครื่องพะโล้ กับ น้ำตาลเคี่ยว น้ำตาลเจียว น้ำตาลทรายแดงเจียว เจียวให้มันไหม้แล้วมันจะได้สีสวย อบเชย อบเชยก็ใส่พิเศษ แต่ว่าหาซื้อนั่นบ่ได้ หาซื้อเกากี้บ่ได้ หาซื้อเกากี้กับคะน้าทั่วตลาดบ่ได้ ก็เลย บ่ครบสูตร สีปากบ่ออกเลยเด้ แม่นกินตำบักหุ่งก็บ่ออก แห่นกระดูกหางมัน ปกติจะซื้อขา หมูแล้วก็กีบเท้าหมู หางหมู หูหมู ขาก็ตรงที่เขาแบบว่า เฉือนไว้เอาไว้สำหรับต้มแซ่บนะคะ มันสิอร่อย มันจะมีทั้งหนัง มันจะไม่เยอะ จะเอาส่วนขาหน้า ขาหน้าหมูนะคะ วิธีเลือกซื้อขาหมูก็คือ ซื้อขาหน้าหมูค่ะ ซื้อขาหน้าหมู มันจะน้อย หนังเขาจะเยอะกว่ากัน แล้วก็มีเนื้อเยอะกว่า ถ้ามันเยอะเกินไปมันก็เลี่ยน บ่แซ่บ ซื้อกีบเท้าหมูก็สิมีเอ็นหลาย กีบเท้าหมูเอ็นก็จะเยอะ เอ็นเวลาเอามาตุ๋นมันก็อร่อย เวลาตุ๋นเอ็นมันแซ่บ แซ่บกว่ากันเอ็นนะ หางหมูกะแซ่บเนี่ย อันนี้คือหางหมูนะคะ ชิ้นหางหมู จะมีแต่หนัง หุ้มกระดูก กระดูกเล็กนิดเดียว มา อีกจะคำใหญ่ๆ กดไลค์กดแชร์รัวๆ กดไลค์กดแชร์ กดหัวใจ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งรัวๆ จ้า